ผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ จากที่ห่างหายไปนานเลยเนาะนะครับ ขอไปด้วยนะเสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะไม่ได้ป่วยอะไรนะครับ ก็กลับมาแล้วก็ดูเหนื่อยๆเนาะ นะครับ พอดีกลับมาจากต่างจังหวัดนะครับ ก็เลย แบบดูเหนื่อยๆนิดนึงนะครับ แต่ก็กลับมาแล้วเนาะนะครับ แล้วก็ขออภัยที่อาจจะห่างหายไปนานเนาะ ส่วนคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นแล้วกันนะครับ ว่าบอกว่ากลับมาแล้วเนาะ นะครับผมบอกว่าก็กลับมาแล้วจริงๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะขออภัยอาจจะกดผิดด้วยนะครับ อาจแอปส้มเนาะ นะครับแอปนี้เนาะนะครับ ผมใช้แอปนี้มาตลอดนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็จะมีคน อาจจะเล่นเกมกันต่อเนาะนะครับ หลังจากที่กลับมาแล้วขออนุญาตพักก่อนละกันส่วนคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้น นะครับบอกว่ากลับมาแล้วเนาะนะครับผมกลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมี อาจจะเล่น map อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะเล่น map อื่นเนาะ ส่วน map นี้ก็ผมคิดว่าอาจจะเลื่อนยศด้วยนะฝึกเลื่อนยศเนาะ นะเพราะว่าตำรวจชั้นสัญญาบัตรก็ฝึกกันเสาร์อาทิตย์นะครับพรุ่งนี้ก็อาจจะเห็นยศเป็นพันตำรวจโทเนาะ จากพันตำรวจตรีเป็นพันตำรวจโทนะครับจะได้เลื่อน ยศกันนะจะเห็นวิธีการฝึกของ map นี้กันว่าเขาฝึก กันแบบไหนอย่างที่เคยฝึกกันหรือเปล่าเงี้ย นะครับจริงเขาก็ฝึกแบบพวก map ทหารเลยเนาะทหารตำรวจอะไรพวกเนี้ย map อื่นก็เหมือนกันแบบนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับฝึกก็เหมือนกันเนาะเลื่อนยศแล้วก็ฝึกเข้าตำรวจอะไรพวกเนี้ยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นแล้วกันนะครับผมบอกว่าผมกลับมาแหละนะครับ ขอพอได้จะห่างหายไปนานเนาะ นะที่มาเพราะว่า ก็อยากให้เห็นเนาะ นะครับเดี๋ยวคิดว่าหายไปนานก็ไม่ทำ YouTube ละจริงก็ทำอยู่ จริงก็อยากทำแหละนะแต่ไม่มีเวลานะครับ ในต่างจังหวัดเนาะ นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นละกันและขอไปได้จะไม่เปิดกล้องเนาะ นะเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแล้ว นะหาเวลา ลงพอดีนะครับตอนนี้ก็ดึกแล้วเนาะ ประมาณ3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปนี้เลยละกันนะส่วนพรุ่งนี้ก็อาจจะมาเจอกันต่อนะครับเดี๋ยวมาเจอกันแน่นอนเนาะ สำหรับพรุ่งนี้นะครับแต่งตัวเต็มยศนิดนึง นะเป็นบ่งบอกว่าเป็นสารวัตรเนาะ ยศพันตำรวจตรีนะครับ ขออนุญาตเสียงอาจจะดูแบบ เหมือนกับสำเนียงคนแบบภาษากลางเนาะ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเปิดตัวเนาะ นะเปิดตัวช่องอย่างเป็นทางการกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหาเวลาก่อนเนาะนะครับอาจจะมีคำถามแล้วก็ถามมาได้เนาะ นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้แล้วกันนะเขาเรียกว่าคำถาม Q&A เนาะนะครับคำถามที่แบบถามมาได้หมดนะครับ อาจจะเป็นคำถามที่แบบ ไม่ควรถามก็ จะปัดไปแล้วกันเนาะ นะครับ แต่ว่าอาจจะมีเนาะนะอาจจะมีคนที่ไม่ชอบอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะถือว่าไม่เสียกำลังใจมากในการอัดคลิปลง YouTube เนาะนะครับในการเป็นนักแคสเกมเมอร์อะไรพวกเนี้ยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นแล้วกันนะคลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่เนาะนะครับ สวัสดีครับ